สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการนิทานชาดก สำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง มาลุตะชาดก ชาดกว่าด้วยการถือความเห็นของตนเป็นใหญ่ ณ เชตวันมหาวิหารนครสาวัตถี ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล มีพระหลวงตาสองรูป ชื่อพระกาละและพระชุนหะ ทั้งสองรูปตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดอยู่ในป่าแห่งหนึ่งในเขตชนบท แคว้นโกศล อย่างไรก็ดี พระทั้งสองรูปยังติดนิสัยตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสมาคนละอย่าง คือ พระชุนหะชอบชมความงามของพระจันทร์ คืนเต็มดวงในคืนข้างขึ้น ส่วนพระกาละชอบมองหมู่ดาวที่ส่องแสงระยิบระยับจับตาในคืนข้างแรม วันหนึ่ง พระหลวงตาทั้งสองได้มาพบปะสนทนากันถึงเรื่องลมฟ้าอากาศ พระชุนหะจึงถามพระกาละขึ้นว่า ท่านรู้หรือไม่ว่าคืนไหนอากาศจะหนาวจัด พระกาละตอบทันทีว่า คืนข้างแรมสิ เราสังเกตมานานแล้ว พบว่าถ้าคืนไหนเป็นคืนข้างแรม คืนนั้นอากาศจะหนาวจัดทุกที พระชุนหะได้ฟังดังนั้นจึงแย้งว่า เราก็อยู่ป่ามานาน แต่สังเกตเห็นว่าอากาศจะหนาวจัดในคืนข้างขึ้นต่างหาก หลวงตาทั้งสองโต้เถียงกันด้วยเรื่องนี้เป็นเวลานาน แต่ไม่อาจจะหาข้อยุติได้ ในที่สุดจึงชวนกันออกเดินทางไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้พระพุทธองค์ช่วยตัดสินให้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำริว่า พระภิกษุสองรูปนี้อุตส่าห์เดินทางไกลเป็นเวลาแรมเดือน ข้ามเขตแดนชนบทน้อยใหญ่มายังนครสาวัตถี เพียงเพื่อให้พระองค์ตัดสินปัญหาอันไม่เป็นสาระ ด้วยต่างฝ่ายต่างถือทิฏฐิมานะเข้าหากัน หลงยึดมั่นแต่ความเห็นของตน โดยไม่พิจารณาถึงสาเหตุที่แท้จริง เช่นนี้ จึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วตรัสว่า ดูก่อน เมื่อชาติก่อนโน้น เราก็ตอบปัญหานี้แก่เธอทั้งสองแล้ว แต่เธอจำไม่ได้ จึงต้องย้อนมาถามปัญหาเดิมซ้ำอีก พระหลวงตาทั้งสองรู้สึกแปลกใจ จึงกราบทูลอาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องราวในอดีตชาติของตนให้ฟัง พระพุทธองค์จึงทรงแสดงมาลุตะชาดก มีเนื้อความดังนี้ นานมาแล้ว ในถ้ำเชิงเขาแห่งหนึ่ง เป็นที่อาศัยของราชสีห์กับเสือโคร่ง ทั้งสองอยู่ถ้ำเดียวกัน ด้วยความผาสุกตลอดมา ตามปกติราชสีห์ชอบออกหากินในคืนเดือนหงาย ครั้นตกดึกลมแรงก็หนาวสั่น จึงหลงเข้าใจว่าอากาศหนาวเพราะข้างขึ้น ส่วนเสือโคร่งชอบออกล่าเหยื่อในคืนเดือนมืด พอลมพัดมาแรงจัดก็รู้สึกหนาว จึงทึกทักเอาว่าอากาศหนาวเพราะข้างแรม อยู่มาวันหนึ่ง สัตว์ทั้งสองสนทนากันถึงเรื่องลมฟ้าอากาศ เสือโคร่งได้พูดขึ้นว่า ถึงคืนข้างแรมทีไร อากาศหนาวทุกที ราชสีห์ได้ฟังดังนั้นก็แย้งว่า อะไรกันเพื่อน ข้างขึ้นต่างหากที่อากาศหนาวมาก เสือโคร่งก็กลับแย้งว่า เพื่อนเอาอะไรมาพูด คืนข้างแรมสิ เราออกหากินทีไรอากาศหนาวเสียจนเรานี่สั่นไปทั้งตัว แต่ราชสีห์ค้านว่า อากาศจะหนาวในคืนข้างแรมได้ยังไง เรานอนอุ่นสบายเชียว แต่คืนข้างขึ้นเมื่อเราออกหากินอากาศหนาวเสียจนตัวเราเย็นเฉียบเลย ทั้งเสือโคร่งและราชสีห์ต่างแผดเสียงเถียงกันลั่นป่า เมื่อหาข้อยุติไม่ได้ ทั้งสองจึงชวนกันไปหาพระฤาษี ซึ่งบำเพ็ญตปะอยู่ณเชิงเขาแห่งนั้น แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง พระฤาษีจึงกล่าวว่า ไม่ว่าจะเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมก็ตาม เมื่อมีลมพัดมาย่อมรู้สึกหนาว เพราะความหนาวเกิดแต่ลม เจ้าทั้งสองไม่แพ้กันในปัญหานี้ เมื่อราชสีห์และเสือโคร่งทราบความจริงจากพระฤาษีแล้วก็หมดทิฏฐิ เดินกลับถ้ำที่อยู่ของตนด้วยความสุขใจ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสมาลุตชาดกจบแล้ว ทรงแสดงอริยสัจสี่โดยอเนกปริยาย พระหลวงตาทั้งสองรูปสามารถสำเร็จเป็นพระโสดาบัน ณ ที่นั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสต่อว่า เสือโคร่งในครั้งนั้นได้มาเป็นพระกาลเถระ ราชสีห์ได้มาเป็นพระชุณหเถระ ส่วนพระฤาษีได้มาเป็นพระองค์เอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เมื่อมีปัญหาหรือข้อขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น ควรพิจารณาดังนี้ 1. ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดีก่อน โดยไตร่ตรองว่าอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผล เพื่อประกอบการพิจารณา 2. ฟังข้อเสนอของอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ถือทิฏฐิมานะ เอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่ 3. พูดให้ไพเราะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายมีทิฏฐิมานะมากขึ้น หากยังหาข้อยุติไม่ได้ ควรให้ผู้รู้จริงช่วยตัดสิน ผม ผู้พัน:สัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ